เตรียมกระทะไม่ต้องร้อนครับผมนี่ครับปลาหมึกที่เราล้างไว้ใส่ลงไปเลย อันนี้ผมทำตามสูตรของ ทาง ที่ร้านที่เราซื้อปลาหมึกมาครับก็เป็นเหมือนเขาบอกว่าชาวประมง มาเมนูนี้ถ้าทำแบบบ้านๆของเขานะครับคือไม่ต้องใส่น้ำนะครับใส่ปลาหมึกลงไปเลย แล้วก็ รากผักชีครับผมใส่ไป หอมแดงครับใส่ลงไปเลย แล้วก็แอบ พริกไทยนะครับใส่ไปหน่อย ใส่แค่หอมพอนะครับไม่ต้อง ใส่เยอะมาก พริกไทยครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้มัน เข้ากันนิดนึง เมนูนี้หมึกน้ำดำนะครับบอกก่อนว่าเป็นเมนูหมึกน้ำดำนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ โอ้ย เขาบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำนะครับเดี๋ยวน้ำจากหมึกมันจะออกมา เดี๋ยว รอดูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอให้มันเดือดกัน เป็นไงเริ่มเดือดแล้วนะครับแอบคนนิดนึงน้ำมันเริ่มออกมาเห็นไหมครับ น้ำข้างล่างเริ่มออกมาแล้ว นิดนึง ตั้งไปก่อนครับให้มันเดือด โอเค ปิดฝาไว้แป๊บนึงครับฝาเล็ก ปิดฝาไว้แป๊บนึง ปิดไว้แป๊บนึงก็ลองเปิดดู น้ำดำเลยไหมครับดูครับ น้ำดำออกมาแล้ว คุกกี้โอ้ยดูน่ากิน ตอนนี้ผมก็ขอปรุงเลยนะครับ ใช้น้ำตาลปี๊บนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับหรือรสดีประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แค่นี้นะครับเขาบอกว่าปรุงแค่นี้พอ เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะเด็ดไหม น้ำออกมาเต็มเลยเห็นไหมครับไม่ต้องเติมน้ำนะครับนี่ผมไม่ได้เติมน้ำเลยนะดู น้ำออกมาค่อนข้างจะเยอะเลยล่ะ เป็นไงน่ากิน เรียบร้อยเดี๋ยวรอ เคี่ยวอีกสักประมาณ1นาทีนะครับผม หอมมากตอนนี้หอมคือกลิ่นรากผักชีกลิ่นพริกไทย กลิ่นมันแบบหอมกลิ่นปลาหมึกหอมมากเดี๋ยว ดูครับ ขอปิดฝาไว้นิดนึง ประมาณสัก1 นาทีนะคะ ครบ1 นาทีแล้วนะครับ อยากให้เห็น ดูน้ำมันนะครับ ดูน้ำ นี่น้ำผมไม่ได้เติมเลยนะมันออกมาจากตัวปลาหมึกทั้งนั้นเลย นะครับ หอมมากเดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะครับขอชิมรสชาติก่อน หมึกน้ำดำ รสชาติมันก็จะประมาณหวานหวาน หวานหวานเค็มๆชิมนิดนึงดูน้ำ น้ำดำปี อร่อยเลย อร่อยมากเลยครับ ดูครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับไม่ต้อง ต้มนานเดี๋ยวหมึกมันจะเหนียว เอาแค่พอแบบสุกๆแค่นี้ก็โอเคแล้ว น่ากินมากดูครับ เป็นตัวๆดูครับ อันนี้ก็จัดเสิร์ฟใส่จานแล้วก็โรย ผักชีนิดนึงข้าวสวยร้อนๆก็ เรียบโอเคแล้วครับเด็ดมากเลยนะครับผม ไปลองทำตามดูนะครับอันนี้ สูตรนี้คือจาก แม่ค้าที่เขาขายปลาหมึกให้ผมนะครับเนี่ยครับเขาบอกตามนี้เลยตามที่ผมทำเนี่ย ไปลองดูนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ
แล้วเหรอ ไม่ไหวยังวะ
เป็นไงหมึกน้ำดำ
โอ้มามา มา
แก๊สก่อนดูนะ สุดยอดชิมน้ำชิมตัวมันก็ได้โอเค รสชาติคือดีเลยครับ
อืม
อร่อยมาก โอเคครับผม